เป็นลุ้นว่าสุกหรือดิบ ซอยปีงแคบๆ เดี๋ยวร้อย น่าจะนะ อย่าไปปรำหรอก ทำงานที่ว่ามันพอแค่ได้ว่านั่นดิ ให้มันได้อุ่นเร็วอุ่นทำร้อยปล้นธนาคาร เพราะนั้นมันเป็นเวร เวลาเขาเข้าเวรเราอย่าปล้นเลย ปล้นเวลาเคยมาอยู่เวรดู การเราไปอุกปล้นของผู้อื่นนี่มันเป็นบาปลูก ถึงรวยก็รวยแบบไม่บายใจรวยแบบตุก เข้าใจไหมมันไม่ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ทีนี้มันไม่ได้ปะนั้นมันเป็นกรรม เพื่อพอนายนู่นนุยมันตกยิงตายไม่เจอกับพอผมเป็นนายเชื่อ เจอเปลือเจอเยือน ก็เรียกว่าเยือน เชื่อเยือนกับ ได้เมียอยู่เมืองเพชรตกยิงปนก็เรียกว่าเยือนเมียเพชรเยือนเมียเพชร อ๋อสมควรตกยิงแล้วกันเยือนเมียเพชร อ๋อนุกไก่โชมานู่นนี่เลยที่ และปริชาติมากราบบาทพระคุณเจ้าโปรดสงสารกับลูกสาว ที่นูข้ามาซาลา ในบ้านเมืองของนูไกลนารามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดอนแล้วก็ตัดกาล่วงตาย ว่าจำเจยมาก็รอ
ท่านอาจารย์โปรดช่วยเหลือลูกด้วย หนูนี่ชื่อปริชาติค่ะเป็นธิดาสาวแห่งเมืองของพระยาวัย อยู่ไกลนราประเทศเจ้าค่ะ ยักษ์นนทชิตมันจะมาเอาหนูไปเป็นเมียมัน ถ้าหนูไม่ยอมพ่อหนูตายแน่ ตอนนี้เสด็จพ่อประกาศว่าใครมีอำนาจมีความสามารถปราบยักษ์ได้จะมอบหนูให้เป็นเมียของคนคนนั้นค่ะ
มีแต่ไม่ลูกคนที่มาปราบยักษ์
มีแล้ว
ก็ยัง
ก็ชื่อพระยาไขเหล็กค่ะ
ยังกลอนัดเลยเจ้านี้ เพิ่มนี่ยักษ์มาตาเคยเล็ก กันเหนียวยักษ์ กะก้องมันไม่เล็ก กันเหนียวเคยเล็ก กูแหลมยับนัก มันบลักกัก มันนักกันยักษ์ตั้งแรก ไอ้ไรเนี่ยนู่นติ๋วมัมอยู่ จีบยิงกูมั่งละ จีบยิงแต่โยบลอยตาย เราจึงไม่รอกับคนจบเราอย่างมั่งแล้ว เอาแต่เรา จึงเราไม่รอกับเราร่ำรวยมหาศาล พอนายนู่นนุยมันร่ำรวยมาจ้านจริงกันนายจริงกับ มาจ้านเล็กไม่รุงนู่นกับ พอมาไปโลหนึ่งเห็นดูโลกมันได้อุ้งไปโรงเรียนก่อน ไอ้เจ๋งมันแรงไรกูเตรียมไม่ถูกที
หนูจะต้องขอของดีหลวงตาไปสู้รบกับยอจอมยักษ์
มาทีนี้ไม่มีปัญหาลูก พอมีกล้องดีพอไม่เตอไปปราบยักษ์แต่ถ้ายักษ์ไม่โจ้เตออย่าทำลายมันลงนะ
ค่ะ ของดีนี่คืออะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าดาบลายเงาลูก ดาบเล่มนี้ไม่ต้องปอกไม่ต้องป้าไม่ต้องใจกาตา มันมี GPS ลูกดาบเปรตได้มี GPS กูว่าเชื่อ ให้หนูหนุ่ยไม่เชื่อดาบสักชิดแปลงอิทธิฤทธิ์เกกว่ามันซ้ำที่ดิลูก ให้เจงได้หัวกูเด็ก ไรนะมึงเก๊กเลยนะมารอเก๊กบ่ได้ กวนเต้หัวมึง อย่าก้อยมันแกมึงแล้วดาบที่ดูที่หวานมึงไปหลบลูกก้องแก
คนเราเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้ ไม่จำเป็นจะไปลบหลู่เขาทำไมอ่ะ
มันดาบจริงอะไรเดียว ให้ไร ยืนเฉยๆเก๊กว่าเลยเห็นไหม เราไม่รักเหนียวไก่ไก่ที่เห็นไหม มึงแรกไงดีลูกเด็กหนังได้อยู่ปลื้อแล้วเห็นไหมอ๋อ จี้กับผมนักของกูเลย นักที่เด้อ ไอ้ไรสักทีเดี๋ยวตองบ้าอยู่ นักที่เด้อนักที่เด้ออยู่ป่าจ้าป่าตาลุงแล้ว ไอ้นี่สมมติว่าผมเป็นว่าโจ๊กใช่ไหมซึ่งไอ้เจ๋งเป็นวัยรุ่นลูกน้องผม ไอ้เจ๋งว่านู่นนี่กูแต่งงานแล้วแล้วนี่ เดือนนี้ ครับผมถามมันเนี่ยมึงมีเบี้ยแล้วไหมเจ๋งเจ๋งว่าไม้สักบาทหนึ่งครับผมว่านักที่เด้อ อ๋อ รวยไรของ เต้เต้ไปรบกับยักษ์เลยเป็นผู้ยิ่งไปไม่ดี กอดรัดกวัดเวียงเตี๋ยวปลาลุดปลาลุยมันเป็นเตียนาจารย์
ทำยังไงล่ะคะ คุณหนูไม่อยากให้ใครต้องแต่งงานกับหนูตอนนี้ ตามที่พ่อประกาศไว้
กาเตอร์แปลงกายเป็นใจ ไปรบยักษ์ให้ชนะแล้วเตอร์ไม่ต้องแต่งงานกับใคร เตอร์ตั้มมาเตอร์จุนแล้วตึงกันติดีเตอร์เป็นยิ่งกว่ากลับไปที่เมืองให้พอเตอร์เห็น
แต่ไม่เจ้าบ่าวหาย หลวงตาทำได้
พอเจ๊กได้ลูกเจ๊กให้ยิ่งเป็นใจบายบาย อีจะทำบุญ ต่อตุนไว้ตามน้องจากนา เราเป็นไหมเด็กจะดีไปจะลา ก่อนนาน้องจ้าคนดี ก่อนลาน้องจ้า เปิดตู้ให้ตีหลวงพี่มา อีไทยเลย ดิวดิวดิว ประตูตีตามาคนดี น้ำมันท่วมมาเตรียมการ